กระเจี๊ยบเขียวแบบง่ายๆนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ สเปรย์น้ำมันลงไปนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าวคิงเพื่อสุขภาพ แล้วก็เราจะหั่นกระเจี๊ยบ เอากระเจี๊ยบแบบนี้อร่อยนะคะ ก็ชอบกินกับนึ่งปลาแบบตำแจ่วก็อร่อยนะ แต่ว่าช่วงนี้กินเจ เราจะหั่นแบบนี้ลงไปเลยนะคะ เขาจะมีความแบบยางๆเมือกๆหน่อยนะคะ ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของเขา แล้วก็กระเจี๊ยบขาวอันนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ กระเจี๊ยบเริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะเห็นเป็นเป็นยางๆเมือกๆออกมานะคะ แล้วก็เราจะใส่พริกสดนะคะ หั่นพริกสดลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่พริกหนึ่งเม็ดนะคะ ซอสหอยนางรมเจลีกุมกี่ ซีอิ๊วขาวเจ เห็ดหอม ใส่น้ำปลาเจตาปลาหมึกลงไปนะคะ น้ำตาลหล่อห้างกล้วยนิดหน่อย ใส่พริกไทย McCormick ลงไป เกลือชมพูเข้าไปนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันเลย ใส่น้ำมันงาแข้งกี่ลงไปเพิ่มความหอมนะคะ อืม แค่ใส่ลงไปก็หอมฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะ ใส่งาขาวเข้าไปนะคะ หอมมากๆเลยอะหอมทั้งงาทั้งน้ำมันงา หอมพริก หอมเครื่องปรุง เป็นการทำครั้งแรกในชีวิตของเอิร์ธเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะคะ